นอนแต่ละวันนอนด้วยกันอีกสักหน่อยก็ได้ลุกไปกินหญ้าแล้วค่ะ นอนตื่นแล้วก็จะไปกินหญ้าแล้วนอนน้ำแล้วน้ำว้า ชีวิตประจำวันเรา นอนเว้นตื่นขึ้นก็เตรียมไปหาแห่นหญ้า หาแทะเล็มหญ้าไปหาแห่นหญ้าก็วนแม่คือเก่า ว่าไปใส่ วนมาแหย่ตอนน้ำหมองแม่นั่งอยู่ไกลๆนี่ มาแหย่มาพิงมาวนแม่แล้วบ่ไปหากินไกลแล้วนะว่า มักมาแหย่แม่ตัว มักอยู่น้ำแม่ ยามนอนก็มักนอนศพ ใหญ่เป็นสาวแล้วเด้กินนมก็กินหลายแล้ว ยามใหญ่เป็นสาวสินอนกับแม่แบบใดเอ้า บอกแม่ดู ยามใหญ่เป็นสาวสินอนจังได้มีเขาออกมาแซงแรงเลยนี่ได้ลูกเขานะ ตาแหลปื้อๆแล้วหมากัดกำลังแห้งแล้วแผลแห้งแล้ว เนี่ยเขาอ่ะ ยามมีหลายใหญ่ออกมาเนี่ยเขาเนี่ยเสียไว้ยังไงเขาอ่ะสินอนเฟียแม่แบบใดเอ้า สิเฟียแม่แบบใดบอกแม่รู้ยามมีเขาแล้ว แม่ก็ย่านเขาตัวนี่นี่ย่านเขาอีหลาถือตัวนั่นนี่ไหม ยามใหญ่ขึ้นนี่นอนเฟียกันยังไงบ่เนี่ย หยอกแม่หยอกค่อยๆเด้ใหญ่ขึ้นน่ะ หยอกแห้งแม่เจ็บเด้ ห้ามหยอกแรงเลยแหละแม่เจ็บ ค่ะเพิ่นน่ะ ฮะเอ้า ไอ้แก้วก้าวห้องเห็นยังวะ งอเห็นยังวะ ว่ามันอยากออกไปกินหญ้าเราดื้อโอ้ยปากเป๊ะๆนี่แม่ ปากเป๊ะๆนี่แม่ ปากเป๊ะๆมักนอนกับแม่ วันนี้น้องน้ำว้าครบสองเดือนเต็มค่ะ น้องน้ำว้าได้สองเดือนเด้อจ้าสองเดือนเต็มมือนี่ละจ้า บางคนเขามาเบิ่งไม่สิบ่ฮู้ว่าน้ำว้าได้จักเดือนแล้วเนาะเพิ่นถามหลายคนแล้ว สองเดือนเต็มมือนี่ละจ้า สองเดือนกับเขาซ้ำนี่ละเป๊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 ะนี่ นี่คือเขาควายสองเดือนเด้อจ้านี่ ควายหน่อยสองเดือน มีเขาน้อยหนึ่งนี่ ควายน้อยสองเดือนจะมีเขานิดนึง น้ำว่าจะเป็นนิสัยขี้อ้อน นิสัยขี้อ้อน ขี้อ้อนขี้เล่น ติดคนย้ำแม่ย้ำปล่อยไปกินหญ้าแม่ไปพาไปเลี้ยงสิ วนมาแห่นหญ้าใกล้ๆแม่มาวนบัดนี้ หมามันก็ไปน้ำแม่ดี แม่ไปใส่หมากับไปน้ำบัดเนี่ยอยากไปหยอกหมา ไปหยอกเขาโตใหญ่เนาะเขาก็ย่านเขาก็คาบตากอบเอาซะนี่คาบกอบเขานี่ทุกมือนี่เห็นหมาบ่ได้เด้ <laughs> เห็นหมายามใดกันสิโซนกันสิเด้เครียดว่าเขากัดตานะว่าเครียดว่าเขากัดตาทั้งที่นะว่าบ่ได้ว่าสิโซนเด้นะว่าอยากหยอกนิสัยนะว่านี่อยากมีหมู่อยากเล่นอยากหยอกแต่ว่าเขาบ่เข้าใจหมานั่นเขาเห็นตัวใหญ่เขาไปใกล้เขาเขาก็คาบตาเอาซะท้ายาแหล่ให้ตาแหล่ปื้อปื้อ <laughs> โอ้ยเห็นตาน้ำว้าแล้วก็ตลกอยากหัวหนูได้สองเดือนเต็มแล้วจ้าน้ำว้าเกิดวันที่สิบเก้าตุลาพฤศจิกาเดี๋ยวตุลาพฤศจิกาเดือนนี้พฤศจิกาต้องก้อนเดือนตุลาเป็นเดือนที่อย่างน้ำว้าเกิดวันที่สิบเก้าได้สองเดือนเต็มมือนี่แหละจ้าแต่ว่าพอจะเกิดมาเนี่ยนิสัยขี้อ่อนมาแต่เกิดเลยอยู่น้ำแม่งามใจแค่มือเดียวมือลุ้นยางเขามาหาคนในครัวในบ้านเลยกินนมแม่งามใจแล้วก็ยางมานอนน้ำคนมานอนเล่นที่แรกก็บ่หัวมันมาเฟียมานั่นก็สังเกตเบิ่งดีๆเอ้ามาหมุนคนก็เลยเอาสาดลงมาปูนอนน้ำสาดลงมาปูนอนน้ำมันแล้วก็นอนน้ำเฮาสุมือกินกินนมแม่งามใจแล้วก็จะเที่ยวมานอนน้ำเฮาเที่ยวมานอนกายมานอนอสอเฮามานอนเฟียเฮาถ้าเกิดมาเลยก็เลย เอ๊สงสัยน้ำว้านี่สิเป็นจังไดเป็นควายหน่อยจังใดมาจังใดบ่แม่นเป็นนั่นคนมาเกิดบ่น้ำว้าหน่อยมาหูจักความแท้เป็นคนแล้วเฮ็ดผิดหยังบูก็เลยมาเกิดเกิดถ้าบ่นั่นก็อาจจะใกล้จะเป็นใกล้จะใส่กรรมศาสตร์ที่เป็นควายเบิดแล้วใกล้เบิดแล้วชาติต่อไปอาจสิได้เป็นคนน้ำว้านี่เพราะว่านิสัยเขาหูเลียงคักหลายเขาหูเลียงน้ำคนเบิดทุกอย่างถ้าผู้เสียเนาะจ้าผู้เสียเลี้ยงเวียนว่ายตายเกิดผู้เสียเลี้ยงบาปกรรมก็สิเสียเลี้ยงนี่จ้าแต่ดงท้องเสียเสียจ้ายายนิ้นเสียยายนิ้นเสียว่ามีบาปมีกรรมมีการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นเลี้ยงจริงเลี้ยงไปใส่กรรมเลี้ยงนี่หยังนี่เพราะว่าเฮาคนชาวพุทธเนาะจ้าอย่ากวนกันเด้อลูกเฮาคนชาวพุทธก็เสียบาปเสียกรรมเสียเลี้ยงเวียนว่ายตายเกิด ก็เสียว่าตายแล้วเกิด แต่ว่าเฮาสิได้เป็นหยังก็ขึ้นอยู่กับกรรมกับบุญเฮาสิเฮ็ดไป อีหลายได้ยินเสียงเขาเคิ่งเคิ่งติลูกพ่อโวสิลูกพ่อโวเคิ่งเคิ่งเลยติพ่อแม่งามใจน่ะไปกวนแก้วก้าวไปกวนหมู่อยู่คอกว่ะฮู้จักความตาน้อยหลายก็เลยเฮ็ดให้เฮาสงสัย สงสัยว่าเป็นไผเนี่ยน้ำว่าเนี่ยเป็นไผเป็นไผมาเกิดเนี่ย ติดคนหลายเฟียคนหลาย ถ้าบ่ถือกล้องเอาเองมันก็ถ่ายบ่ได้มันมืดจ้าเอาขากล้องซื้อขากล้องมาแล้วเด้ ขากล้องมันมืดมันบ่เห็นบัดนี้เฮาถือกล้องเอาเองก็ก็ได้แตาหนาใหญ่ๆจังซี่ล่ะ <laughs> ได้แตาหนาบานๆของน้ำว่ากับแม่ <laughs> ว่ายิ้มให้แม่นะเอายิ้มยิ้มนะยิ้มดูได้ได้ยิ้มดูโอ้ยบ่ยิ้มมีแต่อยากนอนโซบเอาแม่นตัวใดกวนกันแล้วเนี่ยบ่ยิ้มมีแต่อยากนอนโซบว่ะแม่สิพาออกไปกินหญ้าแล้วเด้แม่ไปเบิ่งดูเสียงผู้ใดกวนกันซ้ำนี่ล่ะเนาะเฮาไปเบิ่งคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามน้องน้ำว้าน้อยเด้อจ้าอันฝากติดตามเนี่ยจ้าสิอันอัปเดตน้ำว้าน้อยให้เบิ่งตลอดจ้าว่าเขาสิเป็นนิสัยจังใดโตขึ้นใหญ่ขึ้นเขาออกมาโตน้อยๆจ้าเป็นควายที่ว่าโตบ่ใหญ่แล้วเฮามารอเบิ่งว่าเอ้าควายกวนกันแล้วเฮามารอเบิ่งว่าเขาสิใหญ่ได้ซ้ำใดแล้วเขาใหญ่ขึ้นเขาสิเปลี่ยนนิสัยจังใดเนาะจ้าคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าขอบคุณค่ะหวัดดีทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ